ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์ เทคนิคพิธีกร on stage offline and online ค่ะ คุณเชื่อไหมคะว่าตัวคุณเองค่ะ สามารถเป็นพิธีกรที่ดี และสามารถเป็นเจ้าของเวทีอย่างแท้จริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกรในรูปแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม คุณสามารถเป็นพิธีกรที่ดีได้ วิธีการทำยังไง วิธีการค่ะ นั่นคือการที่คุณนะคะในฐานะผู้พูดค่ะ เรียนรู้วิธีปฏิบัติของพิธีกรเมื่อสวมบทบาทพิธีกรอยู่บนเวที ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ pattern การพูดของพิธีกร เรียนรู้วิธีคิด เรียนรู้วิธีพูด และเรียนรู้วิธีทำของพิธีกรเมื่ออยู่บนเวที หลังจากนั้นค่ะให้คุณนะคะมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะฝึกฝนการพูดแบบพิธีกร ฝึกฝนอย่างเอาจริงเอาจัง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไปก่อน คุณจะสามารถเป็นพิธีกรที่ดีได้อย่างแน่นอน หากคุณพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับบทเรียนบทแรกได้เลย นั่นคือบทเรียนบทบาทแท้จริงของการเป็นพิธีกรค่ะ